สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป อรมณีจันทร์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎในเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ก็ท่านใดก็ตามนะคะที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ เอ๋ขอความกรุณานะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แทนค่าครูให้เอ๋ด้วยนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมของทุกปีนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทางไลน์เอ๋ทารอตสองสี่นะคะ ก็เดี๋ยวเอ๋จะทิ้งจะทิ้งตัวไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ กับชาวลัคนากรกฎเนี่ย เหมือนจะเจอมรสุมการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ค่อยจะดีนักในหลายๆเรื่องที่ กำลังจะเข้ามา ส่วนหนึ่งอ่ะมันก็เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งนะ มันก็เป็นเพราะว่า เอ่อ ดวงของ ประเทศไทย ดวงของประเทศไทยตอนนี้กำลังตกนะคะ หรือดวงกำลังอ่อนอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบมีปัญหาหลายๆอย่างอะค่ะ เข้ามารุมเร้านะคะ ก็ชาว ถ้าให้ดูตามหลักโหราศาสตร์ไทยอ่ะ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎเนี่ย ก็ช่วงเนี้ยมันจะมีทั้งเรื่องดี มันจะมีทั้งเรื่องดี และเรื่องไม่ดี เข้ามา เรื่องดีก่อนดีกว่า เรื่องดีนะ เรื่องดีก็คือ ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสโคจร เข้าภพ ปัตตนิ ดาวพฤหัสโคจรเข้าภพปัตตนิ ซึ่งเป็นภพเกี่ยวกับหุ้นส่วน คนรักคู่ครอง เพศตรงข้าม ชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎ กับชาวลัคนากรกฎนะคะ ที่ยังโสดอยู่ เจอเนื้อคู่ มีดวงจะได้เจอเนื้อคู่ รวมไปถึงอาจจะได้ หุ้นส่วนเป็นเพศตรงข้าม อาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจกับหุ้นส่วนที่เป็นเพศตรงข้ามอ่ะ สมมุติคุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณอาจจะบังเอิญอ่ะไปได้หุ้นส่วนทางธุรกิจที่เป็นผู้หญิง คุณจะมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีเข้ามาพร้อมกัน ทั้งด้านดีก็คือจะมีชื่อเสียงในสายงาน จะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม ถ้าคุณกำลังเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเนี่ย ควรขอความช่วยเหลือ จากเพศตรงข้ามที่อายุมากกว่า และในทางกลับกัน ตัวคุณก็มีเกณฑ์จะ ได้แฟน เป็นเพศตรงข้ามที่แก่กว่าหลายปี ผู้หญิงสาวบางคนเนี่ยอาจจะได้แฟนแก่ ส่วนผู้ชายก็เช่นกันค่ะ อาจจะมีผู้หญิงที่อายุมากกว่ามาชอบ มีดวงจะได้แฟนแก่ ในช่วงเดือนเมษายนนี้คุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ศาสตร์ต่างๆเป็นทางลี้ลับ อาจจะเป็นศาสตร์โหราศาสตร์ ศาสตร์ทางศาสนา การสวดมนต์ไหว้พระ การฝึกสมาธินะคะ การฝึกสมาธิ ช่วง ที่ผ่านมานะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มีดาวหลายดวง โคจรย้าย เมื่อเดือนมีนาเนี่ย มีดาวหลายดวงเลย โคจรย้าย ดวงแรกเลยนะคะ เมื่อวันที่สองมีนาเนี่ย ดาวเสาร์ย้าย วันที่สิบเจ็ดมีนา ดาวพฤหัสย้าย ดาวอังคารย้ายเมื่อยี่สิบสอง แล้วก็ในวันที่เจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าราศีมีน ส่งผลหลายๆอย่างกับดวงของคุณ หลังวันที่เจ็ดเมษายนนะคะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เจ็ดเมษายน ตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนจนถึง วันที่ยี่สิบสี่ ตั้งแต่เจ็ดถึงยี่สิบสี่เนี่ย ชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎทั้งหลาย จะได้รับข่าวดีจากทางไกล เป็นเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เนื่องจากดาวพุธ โคจรจากเรือนมรณะ ดาวพุธโคจรจากเมืองเรือนมรณะ เข้าสู่เรือนสุภะ ตั้งแต่ระยะเวลานะคะ ระยะเวลา จดไว้ก็ได้นะคะ หาดินสอหรือปากกาก็ได้จด ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนจนถึง ยี่สิบสี่ เมษายน ดาวพุธโคจรย้ายจากเรือนราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน อยู่ในตำแหน่งสุภะ จะส่งผลให้ท่านมีชื่อเสียงในสายงาน น่ะ จะโด่งดังเด่นดังจนมีคนอิจฉาริษยา ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน จนมีคนหมั่นไส้มีคนอิจฉาริษยา แต่เขาก็ทำอะไรท่านไม่ได้ เพราะดวงกำลังดีเนื่องจากดาวพฤหัส เล็งอะ ดาวพฤหัส เล็งอาทิตย์อยู่ อาทิตย์พฤหัสเนี่ย เปรียบได้กับพระฤาษี กับพระราชา เหมือนอาเธอร์กับเมอร์ลินอะไรประมาณนี้ อาเธอร์ก็คือกษัตริย์ ดาวอาทิตย์คือกษัตริย์ พฤหัสคือครูบาอาจารย์พระฤาษี หนึ่งกับห้าเนี่ยเอ๋จะมองเป็นเมอร์ลินนะ เป็นเมอร์ลิน เมอร์ลินคือพฤหัส ส่วนอาทิตย์เนี่ยก็คืออาเธอร์ เปรียบได้กับว่า ตัวชาวราศีกรกฎเนี่ย คุณ ตัวคุณเนี่ย ได้ดีเพราะผู้ใหญ่หนุน มีป๋าดัน มีเจ๊ดัน มีคนแก่กว่า คอยช่วยเหลือ คอยให้คุณ เพราะฉะนั้นการเงินจากที่ว่ามันเหี่ยว การเงินที่มันเหี่ยว การเงินที่มันแฟบ การเงินที่มันเหี่ยว เหี่ยว แฟบแฟบ เหี่ยวเหี่ยวเนี่ย ในเดือนเมษายนเนี้ย ฟื้นขึ้นมานะคะ จากที่มันเหี่ยวเหี่ยว การเงินจากที่มันแฟบแฟบ เหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยว แฟบแฟบเนี่ย มันก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาค่ะ ในวันที่ เจ็ด เมษาเนี้ย ที่ว่าดาวพุธย้ายอ่ะ มันก็สามารถตีไปในทางการพนันเรื่องหงเรื่องหวยได้เหมือนกันนะ ถ้าดาวพุธย้ายหรือดาวเสาร์ย้ายเนี่ย มันก็จะออกเลขนั้น ช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะออกเนี่ยแหละ ห้าห้าห้าหก เอ๊ะ เก็บสถิติการออกหวยนะ ก็ช่วงที่ดาวย้ายอ่ะ มันก็จะมีผลกับตัวเลขพอสมควรทีเดียว แต่ว่า ตอนนี้นะคะ รัฐบาลประกาศออกมาแล้วนะว่าจะหยุด จะหยุดการออกสลากนะคะ จะหยุดการออกสลาก ก็คือว่า ของหวย หวยชุดเนี้ย หวยของเดือน เมษาเนี่ยจะไปออกในวันที่ วันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่หวยในเดือนเมษางวดวันที่ สิบหก สิบหก เมษา สองห้าหกสาม วันที่หนึ่ง พฤษภา สองห้าหกสาม เนี่ย หยุดออก โดยยังไม่รู้ว่าเขาจะหยุดกี่เดือน แต่งวดของวันที่ สิบหก ในงวดวันที่ สิบ หก เมษายนเนี่ย ไม่มีค่ะ ไม่มี กองสลากหยุดปฏิบัติการค่ะ เพื่อเอ่อหยุดการแพร่อู่ฮั่นโรคโรคโควิด สิบเก้า นะคะ หรือโรคปอดบวมอู่ฮั่น เพราะว่าที่สำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ย มีคนไปรวมตัวกันจำนวนมากมายมหาศาลเพื่อนั่งรอผลสลากกินแบ่ง คนก็จะดูผ่านทีวีกันซะส่วนใหญ่ แต่คนที่ว่าชอบมากๆก็ไปนั่งดูอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมองว่าอาจจะทำให้มีการแพร่ระบาดได้ เพราะว่าคนมันคนที่ไปนั่งลุ้นหวยอ่ะมันเยอะ มันจะเหมือนสนามมวยเอา คือเป็นการแก้ปัญหาแบบผิดๆอ่ะ เพราะว่า เตะบอลน่ะ เตะบอลยังไม่มีคนดูเลย ก็คือว่าตามตารางการเตะบอลน่ะ ของลีกเนี้ย เขากำหนดมาแล้วไงวันที่สิบเจ็ดเตะที่นี่ วันที่สิบแปดเตะที่นี่ พอโควิดระบาดปุ๊บก็เขาไม่ให้คนเข้าไปในสนามไง แต่นักบอลก็เตะ แล้วก็มีทีวีถ่ายทอดสด ส่วนคนดูไม่มี มีแต่นักบอลเตะ ทำให้บรรยากาศก่อยๆ เศร้าๆ หงอยๆ แต่ก็ยังสามารถดำเนิน ดำเนินงานได้ตามปกติ กรณีหวยของประเทศไทย เอ๋ค่อนข้างจะไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากออกความเห็นเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเขา เขาคิดอะไรของเขา ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองอ่ะ เอ๋ไม่เข้าใจว่าเขา เขาเป็นอะไรมากหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆอ่ะ การพนันมันก็มีทุก ทุกประเทศทั่วโลก ในบางประเทศมีทั้งบ่อนคาสิโน สล็อต หวย มันเป็น มันเป็นของไม่ดี เพราะมันเป็นการพนัน แต่การพนันก็เป็นสิ่งที่ สร้างรายได้ สร้างเม็ดเงินให้กับประเทศ เงินภาษี เงิน เงินรายได้ รายได้ของ ของประเทศอ่ะ มันก็มาจากเนี่ยแหละ มาจากหวยเนี่ยแหละ ซะเยอะเลย แต่ก็ช่างเขาค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้สนใจ ไม่ได้สะเทือนอะไรมาก ในวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษาเนี่ย มีจันทร์ดับนะคะ มีจันทร์ดับ จะมีผลกับการงานของชาวราศีกรกฎก็สะเทือนอยู่ เอ๋ว่ามันก็สะเทือนอยู่พอสมควรนะ เพราะว่าจันทร์ดับ จันทร์ดับในราศีเมษ ระยะ เก้า องศา สิบหก ลิบดา ซึ่งที่ราศีเมษเนี่ย เป็นเรือนการงาน มันเป็นเรือนการงาน ของชาวราศี กรกฎ ช่วงนี้เอกก็ขี้เกียจขี้เกียจว่ะ บอกตรงๆ เออ ช่วงนี้โคตรจะขี้เกียจเลย แต่ว่าแบบ คือเราก็ แก่แล้วอะ เราก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว เราก็ต้องมีความรับผิดชอบต่องาน ถึงจะขี้เกียจ ถึงจะขี้เกียจ แต่กูก็ต้องทำงาน ถึงมันจะมีปัญหา แต่ก็ต้องทำ คือเอ๋มองว่ามันเป็นเรื่องของหน้าที่อะ เราก็ หนีความรับผิดชอบของตัวเองไปไม่พ้นหรอก คนเราอ่ะมันไม่มีใครหนีความรับผิดชอบของตัวเองพ้นน่ะ ถึงหมอดูมันจะเป็นงานอิสระ ถึงหมอดูจะเป็นงานอิสระ แต่เราก็ต้องมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ ของตัวเอง เราก็ต้องมีหลักยึดของเรา ไม่งั้น ถ้าไม่มีกฎ ไม่มีหลักยึด ไม่มีหลักยึด ไม่มีข้อปฏิบัติน่ะ มันก็ จะไม่สามารถดำเนินงานไปได้ตลอดรอดฝั่ง การเงินนะคะ การเงินเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญ กับทุก ราศี เพราะฉะนั้นเนี่ย การเงิน ของชาวราศีกรกฎเนี่ยกับชาวลัคนากรกฎเนี่ยในเดือนเมษาเนี่ย ถือว่าท่านดวงดีนะ ท่านจะได้เงินค่ะ ตัวท่านนะจะได้เงิน ตัวท่านจะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินค่ะ สิ่งที่จะนำปัญหามาให้ท่านน่ะ ก็คือว่าเมื่อ เมื่อเดือนมีนานะคะ เดือนมีนาก็คือเดือนนี้ เดือนในเดือนมีนาเนี่ยดาวอาทิตย์ กับดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะ ซึ่งทำให้ท่านเนี่ย สุขภาพร่างกายอ่อนแอ สุขภาพไม่ดีป่วย เดือดร้อน เดือดร้อนเพราะคนใกล้ชิด มิตรสหายใส่ร้ายป้ายสี เพื่อนเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ เพื่อนใส่ร้ายป้ายสี มีเรื่องจุกจิกกวนใจ มีเรื่องวุ่นวาย นี่คือสิ่งที่ว่าท่านน่ะเจอ แต่ว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดละเอียดอ่อน มีความคิดที่ เออลึกซึ้ง ในเดือน เมษาเนี้ย คือเอ๋อยากจะขอให้ท่านเนี่ยระมัดระวังคำพูดของตัวเองให้มาก ให้ระมัดระวังคำพูดของตัวเอง แล้วอะไรอะไรเนี่ยก็จะสำเร็จลุล่วง ไปได้ด้วยดี การที่ท่านเนี่ยดวงตกในช่วงที่ผ่านมา มันก็เป็นเรื่องของกรรมเก่าเวรกรรม แต่ในเดือนเมษายนนี้ท่านจะได้รับข่าวดีจากทางไกล ตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านเนี่ยจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือ คนที่กลั่นแกล้งทำลายชื่อเสียง คอยปัดแข้งปัดขาจะพ่ายแพ้และดวงตกหนัก ท่านจะได้รับข่าวความเดือดร้อนของศัตรูหรือคู่แข่งในสายงาน ในช่วงเดือน เมษาเนี้ยจะมีอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินความเดือดร้อนเกี่ยวกับหนี้สินทรัพย์สินเงินทองมีเรื่องให้วุ่นวายใจ อาจจะต้องซ่อมแซมหรือมีปัญหาที่จะต้องใช้เงินซ่อม ซ่อมนั่นซ่อมนู่นซ่อมนี่นะคะ มีเรื่องให้ต้องแบบซ่อมบ้านซ่อมอะไรส่วนหนึ่ง ดาวเสาร์นะคะ จะมีโควงโคจรอ่ะประมาณสองปีครึ่ง สองปีครึ่งนะคะ ในช่วงสองปีครึ่งเนี่ยอาจจะมีการโคจรวิปริต มีการโคจรวิปริตในปีนี้เช่นกันนะคะ ตั้งแต่ วันที่สองมีนาจนถึงสิบสองกรกฎาคมหกสาม ดาวเสาร์จะอยู่ในเรือนราศีมังกรนะคะ และหลังวันที่สิบสองเนี่ยโคจรวิปริตค่ะ ดันไปโคจรวิปริตอีก ซึ่ง ถ้าตามหลักเนี่ย ช่วงที่มันโคจรวิปริตเนี่ยนะ จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นกับบ้านกับเมืองเกิดขึ้น เกิดความวุ่นวายขึ้นกับ ประเทศไทยเนี่ยแหละ จะมีความวุ่นวาย เพราะดาว เสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยโคจรวิปริตก็จะเกิดเรื่องวุ่นวุ่นวายวายขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับปัญหาทางการเมืองการประท้วงความวุ่นวาย ช่วงกรกฎาเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญในบ้านในเมือง มีความวุ่นวาย มีปัญหา มีเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีกรกฎที่เป็น นักธุรกิจ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับตลาดหุ้น งานที่ต้องใช้มันสมอง และเป็นงานที่มีความเสี่ยงที่จะเจ๊งเนี่ย ควรจะวางแผนตั้งรับให้ดีนะคะ ในเดือนเมษาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของภัยธรรมชาติเข้ามา อาจจะแผ่นดินไหว นะคะ พายุเข้าน้ำท่วมอีก จะเป็นภัยธรรมชาติที่ว่าจะมีเกิดขึ้น การเงินก็ถือว่ายังวุ่นวุ่นวายวายอยู่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนา หกสาม จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภา สองห้าหกสาม เนี่ยนะคะ ก็ตัวตัวของท่านเองเนี่ย จะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการงานนะคะ จากเพศตรงข้าม เพศตรงข้ามจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องหน้าที่การงาน และ เป็นคนอายุน้อยกว่า ท่านจะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการงาน จากคนที่เขาอายุน้อยกว่า เข้ามาช่วยเหลือให้งานของท่านเนี่ยสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นะคะ ส่วนหนึ่ง ประกอบกับว่า หนึ่งอ่ะ การเงินดีขึ้น จะมีชื่อเสียงในสายงาน ปัญหาจะน้อยลง จะได้รับข่าวการมรณะของศัตรู หรือเป็นข่าวที่ศัตรูคู่แข่งในสายงาน ธุรกิจเจ๊ง ศัตรูป่วยเข้าโรงพยาบาล การงานเป็นจังหวะที่จะมีโอกาสดี มีเกณฑ์ได้เงินก้อนมาไวไปไว ได้เข้าวันนี้เข้าห้าหมื่น พรุ่งนี้ออกห้าหมื่น วันนี้เข้าสี่หมื่น พรุ่งนี้ออกสามหมื่นนะคะ จะได้เงินก้อนระบบมาไวไปไว ดวงการพนันมีไหมมีค่ะ โชคลาภหวยการพนันเล่นได้ แต่ประเทศไทยจะหยุดจะหยุดการออกสลากอยู่นะ งวดสุดท้ายก็คือของวันที่สองพฤษภาแล้วก็จะมีโครงการหยุดนะคะ ซึ่งก็ เออ ไม่รู้เขาคิดอะไรของเขาอะบังเอิญว่าเราไม่ได้เป็นนายก เพราะว่าถ้าเอเป็นนายกเอจะไม่ทำแบบนี้ เพราะรายได้จากหวยจะหวยบนดินนะคะ หวยบนดินสมัยทักษิณนั่นก็คือรายได้เข้าคงคลัง ถ้าคลังไม่มีเงินก็ไม่มีเงินจ่ายข้าราชการ ถ้าเอเป็นนายกเอจะไม่ยุบหวยบนดิน แล้วก็จะไม่ยุบการออกหวยสลากจะโควิดเคอร์วดอะไรก็ช่าง ก็คือว่ายังมีถ้าเป็นเอเป็นนายกหรือเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะ เอจะให้ความเห็นว่าเราเอาเงินไว้ก่อน แล้วก็ห้ามห้ามคนนอกเข้ามาในสถานที่ออกสลาก ห้ามคนเข้ามา เราก็จะจัดการออกสลากกันที่นนทบุรี แต่ไม่ให้คนนอกเข้า เพราะยังไง ถึงโควิดจะมีหรือไม่มีอ่ะคนยังต้องกินถึงจะไม่มีโรคโควิดหรือมันมีมาแล้วหรืออาจจะมีการขยายสายพันธุ์เพิ่มเป็น สี่ห้า สายพันธุ์หรืออาจจะมีโรคระบาดใหม่ๆเกิดขึ้นอุบัติขึ้นบนโลกมนุษย์ก็ยังต้องใช้เงินมนุษย์ก็ยังต้องกินข้าราชการยังต้องกินถ้ามันไม่มีเงินเข้ามาในระบบ หาเงินไม่ได้ไม่มีเงินเข้ามาในระบบ จะเอาเงินที่ไหนจ่าย ลูกจ้าง ลูกจ้างก็คือข้าราชการเนี่ยแหละรัฐบาลต้องต้อง ต้องวางแผนทางด้านการเงินให้มันรัดกุมกว่านี้ ไม่ใช่ทำแบบอย่างที่เป็นทุกวันนี้ที่ทำได้ห่วยมาก ที่ผ่านมาเนี่ยดูตัวอย่างประเทศอื่นสิพอมีข่าวโรคระบาดปุ๊บนะทุกประเทศนะ เกือบทุกประเทศพร้อมใจกันปิดประเทศหมดเลยไม่ให้คนจีนเข้ามาในประเทศ โดยเฉพาะประเทศไต้หวันซึ่งอยู่ติดกับประเทศจีนแต่เขาสามารถนะรักษาสถานการณ์นะควบคุมโรคได้สำเร็จเขาปิดประเทศเลย ต่างจากเกาหลีใต้มากเกาหลีใต้นี่คนตายเยอะนะแต่ไต้หวันเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรเลย ไต้หวันนะไม่มีปัญหาอะไรเลยยอดคนติดเชื้อนะ วันหนึ่งอะเพิ่ม วันละคน และก็ไม่มียอดการตายเลยสักคนแล้วนายก เออประธานาธิบดีของเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็จบกฎหมายแล้วก็เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งมากเขาวางแผนไว้หมดเลยว่าจะปิดประเทศไม่ให้คนจีนเข้าแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจ ในประเทศจะทำให้ประเทศเนี่ย เอ่อมีเงินหมุนเวียนในระบบ ไม่ใช่เงินไปกองอยู่ในธนาคาร ก็คือว่ากระตุ้นให้คนในประเทศเนี่ยเที่ยวในประเทศคนที่มีตังค์อ่ะคนรวยๆในไต้หวันน่ะเยอะแยะก็ให้เขาเอาเงินเก็บเนี่ยออกมาหมุนในระบบเอามาหมุนหมุนหมุนในระบบเงินจะได้มีใช้ในระบบ เพราะคนรวยอ่ะ คนรวยมันก็แค่ห้าเปอร์เซ็นต์น่ะแต่อีกแต่อีกเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะนั่นก็คือคนจนกับคนชั้นกลาง ไอ้คนรวยเนี่ยทรัพย์สินเงินทองมันมหาศาลต่อให้เขาปิดประเทศกันสักห้าปีหกปีพวกนี้มันไม่เดือดร้อนหรอกมันมีเงินแต่คนจนๆเนี่ยแค่เขาปิดประเทศนะหรือว่าเคอร์ฟิวสักเจ็ดวันสิบวันเนี่ยมันก็เจ๊งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องวางแผนให้ดี ราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีหนึ่งที่วางแผนโคตรเก่งราศีกรกฎเป็นราศีที่วางแผนการตลาดวางแผนกลยุทธ์การสู้รบวางแผนการกำจัดศัตรูวางแผนการเมืองเก่งชาวราศีกรกฎส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ วางแผนชีวิตเก่งตามคุณสมบัติของชาวธาตุน้ำ แล้วราศีกรกฎเป็นแม่ธาตุน้ำทะเล จะเป็นคนที่อ่อนไหวต่อความรู้สึก แต่ก็เป็นคนที่คาดการเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีกรกฎจะต้องวางแผนชีวิตของตนเองนั้น ให้มันรัดกุม ให้มันรอบคอบ เพราะราศีกรกฎได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์เล็งอาทิตย์ ดาวเสาร์เล็งลัคกรกฎได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาท นั่นก็แปลว่า เหนื่อยหนัก มี มีชีวิตที่แบบ วุ่นวาย ได้รับ ได้รับ ได้รับโทษ ได้รับความทุกข์ ได้รับปัญหา คนโสดก็อาจจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติที่แก่กว่าหลายปี อาจจะได้แฟนเป็นพ่อม่าย คนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ได้แฟนเป็นคนแก่ได้แฟนเป็นพ่อม่ายนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีดวงที่เพศตรงข้าม จะมาชวนไปลงทุนทำธุรกิจด้วย จะมีการโยกย้ายที่อยู่เปลี่ยนแปลงเรื่องงาน สุขภาพทรุดโทรม บางท่านก็ได้แต่งงานใหม่กับคนที่เป็นพ่อม่าย ราหูนะคะ ราหูกับดาวเสาร์ทำตำแหน่งไม่ดี ทำให้ท่านเนี่ยจะถูกศัตรูปองร้าย จะทำอะไรก็เกิดอุปสรรค ไม่ปลอดโปร่ง มีความวุ่นวาย ต้องใช้ความอดทน ดาวเสาร์มีกำลังสิบ ดาวเสาร์มีกำลังสิบ ควรทำบุญสิบวัด ปล่อยปลา ปลาไหลสิบตัว แก้เคล็ดโดยการนะคะ แก้เคล็ดโดยการย้ายที่นอน จัดบ้านใหม่ หรือเดินทางไกลจะดี ถ้าท่านใดที่เกิดในราศีกรกฎ กับลัคนากรกฎได้มีโอกาส ไปเรียนต่อต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศ ก็จะมีโชคลาภอยู่กับที่ไม่ดี แต่ถ้าได้เดินทางไกลไปเรียนต่อเมืองนอกหรือไปทำงานต่างประเทศ จะดวงดีหาเงินได้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยควรจะเบนเป้าหมายหรือเบนเข็ม เอ่อ ทำธุรกิจส่งออกนำเข้า ผลิตของผลิตสินค้า ส่งออกเลย ขนมหรืออะไรเสื้อผ้าเครื่องสำอางส่งออกเมืองนอกเลยค่ะ จะประสบความสำเร็จอย่างมากด้วยด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ย ถ้าท่านทำสินค้าที่เกี่ยวกับส่งออกนำเข้าเนี่ยจะได้เงินดีเช่น ผลิตจิวเวลรี่ ส่งออกจิวเวลรี่ไปเกาหลีไปเมืองนอกเนี่ยค่ะ จะได้เงินดีค่ะ มีเกณฑ์ทะเลาะกับคู่ครองนะ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎเนี่ย ช่วงเดือนเนี่ยแหละ ช่วงเดือนเมษาทั้งเดือนเลยตั้งแต่วันที่หนึ่ง หนึ่งถึงสามสิบเนี่ย คือ ก็เป็นเกณฑ์ที่แบบทะเลาะกับคู่ครองของตนเองอะค่ะ ด้วยความที่ ไม่เข้าใจกันโกรธโมโหนะคะ ท่านนะคะ เป็นคนที่แบบมีความเป็นแม่ในตัวสูง ราศีกรกฎคือราศีของเพศแม่ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายอบอุ่น ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มีความเป็นแม่ในตัวสูง ทำให้ท่านเนี่ยชอบเป็นห่วงคนนั้นคนนี้อยู่บ่อยๆ มีความเป็นแม่ในตัวสูง และมักจะหน้าตาเด็ก หน้าเด็กกว่าอายุจริง แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบขี้สงสาร เป็นคนใจดี ขี้สงสารมักจะโดนหลอกเพราะความใจดีบ่อยๆ คุณในช่วงเดือนเมษาเนี่ยตัวคุณนะคะ มีเกณฑ์จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสังคม มีการลงทุน มีการทำธุรกิจเพิ่ม ได้รับความช่วยเหลือจากคนในเครื่องแบบ ทหาร ตำรวจ ทหารเรือ ทหารอากาศ ทหารบก จะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่เป็นข้าราชการในเครื่องแบบพวกทหารตำรวจเนี่ยแหละค่ะ จะยศไหนก็ได้ ได้รับความช่วยเหลืออย่างดี มีสิทธิ์ได้ของขวัญของฝากนะคะ เป็นพวกโลหะ อาจจะได้ของขวัญของฝากเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ได้ของขวัญของฝากเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องครัว เป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะจะมีปัญหากับคู่ครอง ทะเลาะกันเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆและบานปลาย ทะเลาะกันเรื่องเงิน ทะเลาะกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ ซึ่งท่านเองก็อาจจะรู้สึกกลุ้มใจหรือเครียด จะมีการเดินทางกระทันหัน แต่ก็เป็นสิ่งที่ดี โดยรวมแล้วนะคะ ชาวราศีกรกฎในเดือนเมษายนเนี่ย ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะมีการเดินทางภายในประเทศบ่อยๆ จะมีโอกาสติดต่องานและมีเกณฑ์ได้เงินก้อน โดยที่ว่าเพศตรงข้ามชักนำมาให้ค่ะ ก็คือว่าจะได้เงินจากเพศตรงข้ามเนี่ยเป็นคนชักนำนำมาให้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจบแล้วท่านใดที่สนใจอยากจะ ดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ให้แอดไลน์มานะคะ